ยังหลงกันอยู่ที่ชลบุรีเมืองสีสันแห่งตะวันออก ครั้งนี้จะพากันไปหลงกับหนึ่งในสิบสวนสวยที่สุดระดับโลก สวนนงนุชพัทยาไปชมกับความเป็นที่สุดไดโนเสาร์ที่สูงที่สุด
เราอาจจะเคยเห็นแบบขนาดใหญ่อะแต่ไม่เคยเห็นใหญ่ขนาดนี้
พระพิฆเนศพันกรที่ใหญ่สุด
เขาบอกว่าเราอ่ะเป็นที่แรกมาถ่ายให้ทุกคนได้เห็นกัน
นั่นนะเราก็สายมู
สายมู
พญานาคเก้ากษัตริย์พิพิธภัณฑ์พุทธคุณที่เก็บพระเครื่องเมืองไทยไว้เยอะสุดๆ
ขนลุกอีกเลยน้องเฮ้ยขนลุกอีกแล้วขนลุกอีกแล้ว
และโซนใหม่ที่ไม่เคยเผยที่ไหนมาก่อน เทวาตำนานกวนเกษียณสมุทรนี้สวนนงนุชหนึ่งในสิบสวนที่สวยที่สุดของโลก แน่นอนว่าที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องของสวนสวยๆแต่ครั้งนี้จะพามาแบบพิเศษไปอีกขั้นกับที่สุดของสวนนงนุช
ที่นี่เขาบอกมีห้าสิ่งมหัศจรรย์ของสวนนงนุชที่เราจะไปตามหา
ที่ว้าวที่สุดนะ
เฮ้ย
เราเราคัดมาละ
คัดมาแล้วที่แรกหุบเขาไดโนเสาร์ พัน
เป็นพระพิฆเนศพันปีใช่ไหม
พันกร
พันเลยนะ
พันกร
พันกร
พันกรแบบพันมือเออใช่แล้วก็มีเกษียณสมุทร
พันมืออ๋อ เกษียณสมุทร
แล้วก็มีพญานาคเก้าตระกูลเก้ากษัตริย์เอาเป็นว่าห้าอย่างในวันนี้รับรองว่า Amazing มากๆอย่างที่
ใช่แล้ว
พญานาคพญานาคเนี่ยหลายคนอาจจะเคยเห็นเขาบอกว่าพระพิฆเนศพันกรอ่ะไม่เคยเปิดที่ไหนเปิดที่นี่ที่เดียว
ที่สุดแรกไดโนเสาร์ที่สูงที่สุด
อ๋อคือแบบ เขาบอกสูงสามสิบห้าเมตรอะ
เฮ้ยสุดยอดแล้วรู้อะไรอีกเปล่า
รู้แค่นี้เลย <laughs> ทำการบ้านมาแค่นี้
นี่เป็นข้อมูลให้แบบเพื่อนๆหน่อย
อืม
นี่คือพาตาโกไททัสดำรงชีวิตอยู่ในช่วงต้นยุคครีเทเชียสนะคะเขาบอกว่าเป็นการค้นพบไดโนเสาร์ที่อาร์เจนตินาเออตั้งแต่ปี
อืม
สองพันสิบสาม แล้วทีนี้ก็มาตั้งชื่อในปี สองพันสิบเจ็ด ถือว่าเป็นไดโนเสาร์ซอโรพอดที่กินพืชขนาดใหญ่ที่สุดสูง
สามสิบห้าเมตรครับ
และหนักแปดสิบตันนึกถึงไดโนเสาร์อะเราอาจจะเคยเห็นแบบขนาดใหญ่อะแต่ไม่เคยเห็นใหญ่ขนาดนี้
อันนี้คือมันใหญ่ใหญ่สุดเท่าที่เคยเห็นมาแล้วนะ
เท่าที่เคยเห็นมาและไม่รู้ว่านี่คือแบบตัวจริงๆไดโนเสาร์จริงๆมันคือใหญ่ขนาดนี้
ที่สุดที่สองกับการเผยโฉมครั้งแรกของเทวาตำนานการกวนเกษียณสมุทรสุดยอดประติมากรรมปูนปั้นจากเรื่องเล่าของตำนานที่เล่าขาน
เกษียณสมุทรใหญ่มากแล้วเขาบอกว่าการกวนเกษียณสมุทรทำให้เกิดสิ่งที่มหัศจรรย์อีกสิบสี่อย่างขึ้นมาด้วยเนี่ยตามที่เห็นตรงนี้เลยและหนึ่งในนั้นก็คือมีน้ำอมฤตที่มาของการที่พระราหูกินน้ำอมฤตเข้าไปแล้วก็กลายเป็นอมตะหลังจากที่โดนพระนารายณ์ขว้างจักรไปปุ๊บขาดเป็นสองท่อนแต่ว่าพระราหูก็ไม่ตาย
อืม โอ้
เออแล้วก็ คนที่ไปฟ้องพระนารายณ์คือใครรู้ไหมพระจันทร์กับพระอาทิตย์ก็เลยเป็นที่มาของราหูอมจันทร์และราหูอมพระอาทิตย์
มีความรู้แล้วเนี่ย ฮะ
แน่นอน
ที่สุดที่สาม พระพิฆเนศพันกรขนาดสูงที่สุดในโลกและแลนด์มาร์คใหม่ที่ไม่ควรพลาดโดยปางพันกรนี้หมายถึงการเอาชนะอุปสรรคต่างๆและอำนวยพรให้ประสบความสำเร็จทุกประการซึ่งยังเชื่อว่ามีผู้ที่บูชาแล้วก็สามารถขอพรได้ทุกสิ่งในทางที่ดี
พระพิฆเนศพันมือโอ้เขาบอกว่าเราอ่ะเป็นที่แรกที่เราได้แบบมาถ่ายให้ทุกคนได้เห็นกัน
ใช่ครับเพิ่งเปิดได้ไม่กี่วันใช่ไหมจุดนี้
โอ้ ใช่ใช่ใช่ก็ถือว่าแบบเราก็โชคดีไงที่เราได้เห็น
โชคดีมาก
นี่คือถ้ามีพระพิฆเนศก็ต้องมีหนูด้วยนะเนี่ยมีหนู
ไปไหนยังไงสิ
นี่ไงหนูมูสิกะเป็นเหมือนบริวารของพระพิฆเนศน้องยิมรู้ไหมว่าเวลาขอพรพระพิฆเนศอ่ะ เราต้องขอพรแล้วเราต้องมาบอกกับหนู
อ่าใช่เพื่อเป็นการให้ให้เขาบอกให้เร็วขึ้น
ใช่ใช่แล้ววิธีการก็คือเราต้องกระซิบข้างหู
แล้วปิดอีกข้างหนึ่งปะอีกข้างหนึ่งนั่นนะเราก็ใส่มู
สายมู
ที่สุดที่สี่ ตำนานเก้าพญานาคราชจอมกษัตริย์นาคาเก้าพระองค์สายศรัทธาพญานาคหากได้มาที่นี่ที่เดียวสามารถขอพรกับองค์พญานาคได้ครบทุกสายเลยค่ะ
นี่อีกฝั่งหนึ่งพญานาคเก้าตระกูลเก้ากษัตริย์คือฝั่งนี้มีร่มไงก็เลย
ใช่แล้ว
อ่าไม่ต้องกลัวว่าถ้าเกิดฝนจะตกลงมา
แต่สวยมากของจริงคือแบบใหญ่มาก
ใหญ่มากจริงคือไปดูว่าแต่ละตระกูลก็จะมีหน้าที่ไม่เหมือนกันด้วยนะน้องยิมเห็นปะ อีกจุดหนึ่งค่ะไปสายพุทธคุณกันหน่อย
อ่า
อ่าเรามาสายมูแล้วเราต้องไปสายพุทธคุณด้วยพร้อมยัง
พร้อมสิ
พร้อมแล้วก็ไปกันต่อ
ไปกันต่อ
ที่สุดที่ห้า พิพิธภัณฑ์พระพุทธคุณสำหรับใครที่ชื่นชอบในพระเครื่องเครื่องรางจะพลาดโซนนี้ไม่ได้เลยค่ะที่นี่ได้เก็บรวบรวมพระเครื่องเครื่องรางเอาไว้นับไม่ถ้วนจริงๆบางชิ้นว่ากันว่ามีอายุหลายร้อยปีสื่อถึงความศรัทธาและประวัติศาสตร์อันยาวนานของพระพุทธศาสนาในไทยนั่นเองสิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นเรื่องราวที่คนรุ่นหลังจะได้เรียนรู้การมีอยู่และขุมทรัพย์มรดกจากวัฒนธรรมได้อย่างดีอีกด้วยนะคะ
ไม่น่าเชื่อว่าพอเข้ามาในพิพิธภัณฑ์พุทธคุณโอ้โหน้องยิมของเรานะคะ นี่ขอพรพระ เป็นเด็กที่แบบ ซึ้งในรสพระธรรมมากๆเลยตั้งแต่เดินเข้ามาตรงนี้นี่ไหว้ทุกจุดเลยนะคะแต่เอาจริงๆตรงนี้มันแบบสงบแล้วก็รู้สึกเย็นสบายมากๆเลยเพราะว่าเสียงเพลงด้วยประกอบกับด้านหน้านี่นะคะมีพระพุทธรูปที่เรียกว่าหลวงพ่อยิ้ม ฟังชื่อก็ยิ้มแล้ว ตามความตั้งใจว่าเราจะพาไปทั้งหมด ห้า สิ่งมหัศจรรย์ที่อยู่ในสวนนงนุชเอาจริงๆสวนนงนุชเขาบอกว่ามีสิ่งมหัศจรรย์เยอะมาก
ห้าสิ่ง หกสิบเอ็ดส่วน
หกสิบเอ็ดที่
ส่วนใช่
แล้วพื้นที่ทั้งหมด
พันเจ็ดร้อยไร่ แล้วจะบอกว่าที่เนี่ยสวยมากๆนะดูดิเขาเรียงหินแบบไม่ได้มีแค่โซนข้างหน้าไม่เกี้ยอย่างเดียวแต่ว่าตลอด ทางเดินอ่ะคือเขาทำเป็นรูปทุกสิ่งทุกอย่างหมดเลยคือมันว้าวมากๆอุ้ย
นี
อุ้ย่
เข้ามาถึงด้านในพิพิธภัณฑ์พุทธคุณนี่ เป็นแบบพระ ขนลุกอีกแล้วเวลาน้องยิมเข้ามาในตรงนี้นะคะ เวลาน้องยิมเข้ามาในที่ที่แบบรู้สึกแบบ ขนลุกอีกแล้วน้องเฮ้ยขนลุกอีกแล้วขนลุกอีกแล้ว
เรื่องของความเชื่อความศรัทธาก็เป็นอีกสิ่งที่จูงใจให้การออกมาเที่ยวมีความหมายมากขึ้น ซึ่งจริงๆแล้วสิ่งเหล่านี้ล้วนผ่านกระบวนการคิดและสร้างสรรค์ แล้วก็ยังแฝงไปด้วยศิลปะวัฒนธรรมบางอย่าง ที่แต่ละคนต้องออกมาค้นหาความหมายด้วยตัวเอง และเราอาจจะได้รู้จักตัวเองมากขึ้น หลงรักไทย Lost in Thai Mystery ค่ะ